เอาเราถอดรองเท้าเท้าก่อนนะครับ ทางการรองเท้าให้นะครับ ถ้าเราพร้อมเราก็เดินเข้าได้นะครับ ถ้าในเรื่องเขาต้องการเข้าไปได้เลยนะครับ
ถอดรองเท้านะคะ
โอ้ยลืม
ถอดรองเท้าค่ะ
ถอดใส่จ้ะ
นั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ มาหาปู่หายาจ้ะเมืองคำชะโนด ตกคักตกแน่ ฝนกะดีได้เด้ ฝนตก น้องเอ้ย วันนี้วันที่มาเยี่ยมบ้าน ฝนตกดีคัก กราบปู่กราบย่านำกันเด้อพี่น้องจ้าขอพร ขอพรขอบารมี นานๆมาครั้งหนึ่ง โดนๆกว่าสิได้บ้านบ้าน พี่น้องจ๋า เข้าไปไหว้ปู่ไหว้ย่านำกันเด้อ ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พ่อปู่ ไหว้ปู่ย่าตาทวดเฮา ในวังนาคินจ้า มาแวบหนึ่งมาบ้าน มื้ออื่นก็กลับแล้ววันเสาร์ พรุ่งนี้ก็กลับแล้วพี่น้องจ๋า วันนี้มาเยี่ยมบ้าน ฝนตกคักขนาด มื้อนี้เบิดมื้อก็บ่จักฝนริน ฝนรินริน
ขายาวเป็นขา
มื้อนี้คนบ่หลาย คนบ่หลายพี่น้องจ้ะมื้อนี้ สงสัยมื้ออื่นคนต้องหลายเพราะว่าหยุดสี่มื้อ ได้โอกาสแวะมา แวะมาเยี่ยมบ้าน หาปู่ย่าหาบรรพบุรุษ มารับพรขอพรจากปู่จากย่า ขอสิ่งดีๆมาขอช่วยความช่วยเหลือจากปู่ย่าเฮา ขอน้ำศักดิ์สิทธิ์ปู่ ไปชำระประพรมบ้าน ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ที่มากับพ่อห้าหนึ่ง
วันนี้มาเมืองปู่เมืองย่าพี่น้องจ๋า หาปู่ย่า เพื่อกราบสักการะ ขอ พร ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ให้เจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดี ขอพรเอาเด้อพี่น้องจ๋าคุณ ลองดู อันนี้คือ
นาคาธิปดี ศรีสุโธ
ข้างร้องถึงหน่อย
วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี
ไม่คือกระเป๋าอีกข้าง สะพายอีกข้างหนึ่งไปอยู่ข้างใน
ปู เจ มิ ตติยัมปิ กายะวาจาจิตัง อะหังวันทา นาคาธิปดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปู เชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ อิโมนาคะ สังฆปฏิตัง อะยังมหานาโค อิทธิมันติ มุติมันโต อิทธิเทจาเลนะ มหานาคา ปูเชมิสาธุช่วงนี้เป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานนะครับทุกท่านทุกคนนะครับบอกชื่อที่อยู่นามสกุลบ้านเลขที่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับว่าเราอยู่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับแจ้งต่อพ่อปู่แม่ย่าวันนี้ลูกหลานได้เดินทางมาก็เพื่อจะมาขอโชคมาขอลาภมาขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา วันนี้ลูกหลานต้องการให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนะครับ ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวต่อพ่อปู่แม่ย่าได้เลยนะครับช่วงนี้ช่วงตั้งจิตอธิษฐานนะครับตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวท่านได้เลยนะครับ